One two three สวัสดีครับ
โอ้ยไม่เอา
นี่ครับ
เอา
พระเตี่ยวมันไม่ตกลงมาที่เป้าอ่ะ มันตั้งขึ้นนะ
ทำใหม่ <laughs> นั่งใหม่
เออ มันก็ยังขึ้นอยู่ดีครับ
มันน่าจะขึ้นของมันอยู่แล้ว
ถ้างั้นก็ต้องเปลี่ยนท่า <coughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม OUTRIDERS อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มาตามสัญญาครับผม วันนี้เราจะมาอธิบายบิวที่ผมใช้เล่นในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเอ่อ End Game World Tier สิบห้า Solo นะครับ ว่า Trickster Build เนี่ย ตัวเนี้ย ผมบิวออกมายังไงอีท่าไหนนะครับทำไมมันถึงได้พังขนาดนี้ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อ่าเริ่มจาก เริ่มจากไหนก่อนดีวะเทียเอ่อ เริ่มจาก เริ่มจากหัวก่อนแล้วนะครับ อ่า หัวอันเนี้ย อันนี้ดวงใครดวงมันเลยครับ ผมก็ได้มาตั้งแต่แรกๆเลย ก็ ถือว่าโชคดีไปนะครับ คือที่หัวเนี่ย มันจะมีตัว talent ที่สาม talent ไอ้ talent ที่เป็น tier สามอยู่อะไอ้ instant reload เนี่ยครับ ก็หมายถึงว่า เรา warp หลังเนี่ยหรือบางครั้งมันก็ warp หน้านะครับ แล้วแต่ เมื่อไหร่เนี่ยกระสุนใน magazine เนี่ยเต็มทันทีนะครับ ก็คือ หลังจากที่ post patch หรือว่า patch ล่าสุดที่ตอนเอ่อ Trickster โดน nerf ไปเนี่ยเขา nerf damage ของตัว Twisted Round ลงไป นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ cooldown นะครับ มันก็ยี่สิบกว่าวิมันก็นานนะครับ รู้สึกจะยี่สิบห้ามั้งถ้าตามหลังจริงๆแล้วถ้าไม่รวมชุดนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมเนี่ยที่ solo tier สิบห้าเนี่ยผมไม่มี cooldown เลยสักนิดนึงนะครับ ผมกระสุนฟ้าอยู่ตลอดเวลา มันก็เนื่องมาจากว่า ไอหัวอันนี้แหละครับ ถ้าไม่พอใจหัวเนี่ยก็ย่อยมันซะแล้วก็ไปใส่อะไรอันอื่นก็ได้นะครับ อ่าเราพูดถึง talent tier สามอันแรกไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึง talent tier สองไอ้ tier สามอันที่สองกันนะครับ Stand to the barrel boost your firepower for by หนึ่งหมื่นสามสิบเก้า for each enemy in close range stack up to ห้า time หมายถึงว่าก็ศัตรูอยู่ใกล้ตัวเรา ตัวหนึ่งบวกหนึ่งหมื่นสามสิบเก้าถ้ามันอยู่ห้าตัวก็บวกไปห้าหมื่นกว่าๆเท่าไหร่ก็ไปบวกเองนะครับ โอเค แล้วก็ ถ้าแต่อ่า attribute เนี่ย attribute ดีกว่าเนาะ attribute ก็คือ bonus fire close range นะครับ เน้นไปที่บทอ่าบน bonus fire close range นะครับทุกแทบทุกชิ้นเลยนะครับ bonus fire close range bonus fire close range close range bonus fire bonus fire close range นะครับ คราวนี้ ตัวเนี่ยที่จริงเนี่ยครับ ก็เป็นตัวอื่นก็ได้ครับ แต่คือผมอยากเท่ไง ก็เลยใส่ตัวนี้ นะครับ ที่จริงมันน่าจะเก่งกว่านี้แหละผมอะแต่ว่าผมอยากเท่ไง ผมก็เลยใส่ตัวนี้ไว้นะครับ ก็ มี Bloodlust ที่สำคัญเลยคือ มันจะทำหน้าที่ในกรณีที่เราฆ่าไปหนึ่งตัวเนี่ย มันจะบวก firepower เราไปหมื่นเจ็ดห้าร้อยห้า นะครับฆ่าสามตัวก็หมื่นเจ็ดบวกสามครับ ไปบวกกันเองนะครับ โอเค อันที่สองก็เป็น ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของตัว Hunter Prey นะครับ ก็คือ warp หลังนั่นเองนะครับ หรือบางทีก็ warp หน้าอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะเราใช้เป็นหลักนะครับ ในการเติมกระสุนนะ คราวนี้ เอล ก็เหมือนเดิมครับ bonus fire close range อีกอันหนึงเป็นอะไรก็ได้ครับ เป็น cooldown ยิ่งดีนะครับ อ่า เป็น cooldown จะดีมากนะครับ โอเค ก็ มี master key อีกอันหนึ่งก็คือ Increase Your Damage Elite by ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะนี่กัปตัน Hunter ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ชิ้นไหนผมลืมไปแล้วอ่ะอันนี้โทษทีนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็ถ้าเกิดมีการก็รีมามาใส่นะครับ เพราะว่า Elite ใน End Game นี่เป็นอะไรที่ต่อต่อต้านหรือว่าต่อกรด้วยยากโคตรๆนะครับ ก็เราจะทำ damage กับพวกมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าถามว่า Elite คือตัวอะไร Elite ก็คือตัวที่อยู่ในแผนที่ ที่จุด ปกติศัตรูเนี่ยใน minimap เนี่ยมันจะเป็นจุดจุดแดงๆใช่ไหมครับไอ Elite เนี่ยจะเป็นกะโหลกแดงๆอันใหญ่ๆเลย นั่นแหละอันนั้นคือตัว Elite นะครับ อ่ะถุงมือ ถุงมือก็ bonus fire close range cooldown นะครับ แล้วก็ Strong Twist นี่ก็หลังๆคนเล่น Trickster น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะบวก firepower ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากทั้งหมดนะครับ โอเค เมื่อเราใช้ตัว Twisted Round นะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำไมเราต้องทำให้ Twisted Round เนี่ยอยู่กับเราตลอด โดยที่เราไม่ต้องเสียมันไปนะครับ แล้วก็ Personal Close Range ก็บวกระยะประชิดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ขาก็ bonus fire close range นะครับ status power ถ้ามันมี cooldown ผมก็จะลอง cooldown นะ ผมคงไม่เอา status นะครับ อ่า แล้วก็ talent จะเป็น Armor Backing อันนี้จะเป็นเอ่อ tier สามที่อยู่กับกางเกงของ class Trickster ที่จะเป็นชุดที่จะบันเดลีกระสุนเมื่อเรา warp teleport นะครับ พูดไม่ถูกมันคือชุดอะไรวะ ชุดชุดชุด ชุดชุด Replenish Armor ครับ นั่นแหละ มันจะอยู่ในส่วนของเอวนะ อันนี้นะครับ เมื่อเรากด activate Twisted Round นะครับ แล้วเราฆ่าได้เนี่ย กระสุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะรีเข้ากับ magazine ทันที อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมผมยิงแล้วผมไม่ต้อง reload นะครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายก็เป็น talent เอ่อช่วยชีวิต emergency emergency stand นี่ก็คือเอ่อเมื่อเลือดของเราเนี่ยมัน drop ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะกลายเป็น golem สิบวิ golem ก็ลด damage หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง นะครับสี่วิเอ้ยสิบวิ เอ้ยสี่เออสี่วิถูกแล้วนะครับ คราวนี้ มาเรามาดูที่ปืนผมกัน ก่อนหน้านี้ผมใช้ เอ่อเป็นตัวนี้ The Bulwark นะครับ The Bulwark นี่คือเอ่อยิงแล้วติด bleed ทันทีนะครับ แล้วก็ตามท้ายด้วย Killing Spree นะครับ ก็ดีมันดีนะ แต่ว่ามันมีข้อผูกมัดกับ talent มากเกินไป คือผมจะต้องใส่ Vampire Mag ที่บอกว่ายิงติดเลือดออกแล้ว อะไรอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเปลี่ยน แต่ว่าผมคิดว่าชีวิตผมยังไปได้ไกลกว่านี้นะ ผมยังไม่มีเวลามาดูมันจริงๆจังๆนะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูที่ Death Shield ก่อนดีกว่านะครับ Receive อ่า Attribute ก่อน Weapon Life Leech ก็คือ การที่เรายิงไปแล้วเราเราได้เลือดกลับมานะครับ อันนี้ที่จริงแล้วทุกอาวุธเนี่ยควรจะมีอันนี้นะครับ จะดีมากๆเลย Healing Resist เนี่ยจะเป็น นอกเหนือจากการที่ยิงแล้วได้เลือดจะเป็นการที่แบบเพื่อนฮิวให้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ close range damage ก็ close range นะครับ ระยะใกล้ครับ คงไม่ใช่ long range นะครับ ก็ มา talent แรกเลย tier สาม Fortress นะครับ Receive up to สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ damage bonus based on your armor คือก็ รับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ damage ไปเลย ฟรีๆจากการที่เรามีเกราะเกิน สองหมื่น รู้สึกว่ามันจะ cap ไว้ที่ สองหมื่น นะครับ ถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นมันก็จะคือตอนนี้ถ้าตัวผมเนี่ยเกราะมากกว่า ห้าสิบสอง เค เนี่ยมันก็จะไม่บวก damage ไปมากกว่านี้นะมันมันมี cap ของมันอยู่ แต่ข้อดีของ Fortress เนี่ยมาใช้ได้กับหลายๆสายนะครับ คือ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเขาบอกบอกว่า receive up to สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ damage แต่เขาไม่ได้บอกว่า damage อะไร ใช่แล้วครับ มันหมายถึง damage ทุกอย่างเลย หมายถึงว่า skill เรา อ่า melee เรา อ่า ปืนเรา อ่า ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ talent ที่สองนะครับ ก็ยอดยอดที่ฮิตเลยอันนี้ก็ Killing Spree นะครับ ฆ่า ศัตรูได้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage weapon บวกไป ยี่สิบ วิ Stack up สาม สาม kill ก็ทั้งหมดก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage weapon ยี่สิบ วินะครับ โอเค คงรู้เรื่องตามทันนะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยผมเอาไว้ กรณีฉุกเฉิน นะครับ เผื่อแบบว่ามันพลาดหรืออะไรขึ้นมา ผมก็ ยิงเอานั้นแรกพอครับ แล้วก็เปลี่ยนกลับเป็นกระบอกเดิมนะครับ ก็ อันนี้มันจะมี talent ที่ เด็ดดวงอยู่ talent tier สามนี่ก็คือมันยิงดอกแรกมาสองแสนห้าเลยครับ มันจะเป็นปล่อยแมลงฝูงใหญ่ไปกัดกินคู่ต่อสู้แล้วคู่ต่อสู้ก็ติด weakness ด้วย weakness คืออะไร weakness คือ ศัตรูที่ติด weakness เนี่ยจะตีเราเบาครับ เบาลงกว่าเดิมนะครับ ส่วนศัตรูที่ถ้าถ้าเราอยากจะตีศัตรูแล้วเราตีแรงขึ้นเนี่ยเราต้องทำให้มันติด vulnerable หรือว่าสัญลักษณ์ดวงตาสีแดงนะครับ เราจะตีมันแรงขึ้นเนาะโอเคอ่ะเราไปดูที่ skill นะครับ ผมก็ใช้ตัวมีด Venator Knife นะครับ Twisted Round นะครับ Hunt the Prey นะครับ ก็ damage หลักๆของบิวผมเลยจะอยู่ที่ตัวนี้ Twisted Round นะครับ ส่วนตัวนี้กับตัวนี้จะเป็นอีกพระเอกอีกตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังภายในข้างหน้านี้เลยนะครับ เรามาดูกันที่คลาสกันนะครับ คลาสก็ผมเน้นยิงอะเนาะผมไม่ค่อยจะเน้นแบบว่าว้าวอะไรแบบวุ่นวาย ผมก็ยิงแม่งวายปูหมดอะผมก็ไปเราไปใส่ assassin กันนะครับ อีเฟสโค้ดแรง damage มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือบวกระยะโจมตีภายในระยะใกล้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราต้องการมันอยู่แล้วเพราะเราใช้ลูกซองนะครับ เอา armor piercing ไม่รู้ว่ามันสำคัญหรือเปล่า แต่ก็เอาไปก่อนเพราะว่าอีกอันหนึงมันเป็น load time ซึ่งกูไม่โหลด กูไม่เอาไปอันนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็บวก weapon damage ไปอีกแปดอันนี้บวกโค้ดแรงอีกสิบห้าอันนี้บวก shotgun สิบห้าเพราะเราเล่น shotgun ใช่ไหมถูกไหมอ่า อันเนี้ยไม่จำเป็นก็ได้ครับถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันเราไม่ต้องมารอมันอะไรเงี้ยเพราะผมไม่ต้องรอเลยมันก็ขึ้นเร็วอยู่แล้ว แล้วก็ไปบวก critical damage ไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ critical ในเกมนี้เนี่ย ถามว่ายิงอยู่ดื้อๆเนี่ยมันจะติดไหมมันก็ติดนะครับ แต่มันติดยากมากครับ ก็ในเกมนี้เขาก็เลยคิดเป็นการ critical คือการยิงหัวนั่นเองถึงจะติด critical นะครับ Increase your close range damage อีกรอบนะครับ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันนี้พระเอกของเราเลยนะครับ Activate เอ้ย Disruptive Fire Firepower Disruptive Firepower หมายถึงว่าไอ้สาม skill เนี้ย ไอ้เอ่อ Time Tap แล้วก็ไอ้ตัว Knife แล้วก็ Time Lift เนี่ย ถ้าเราใช้ปั๊บเนี่ย damage เราอ่ะจะบวกไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปด วิ อันนี้มันโดน nerf ไปแล้วนะครับเมื่อก่อนมันห้าสิบเนี่ยเย็ดแม่ nerf กูถ้าเหลือ สามสิบห้า ก็ถ้าเราโยนมีด ปืนเราแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปด วินะครับ บวกกับ Outrider Executioner คือถ้าเราใช้สอง skill เนี้ย Borrow Time กับ Hunt the Prey เนี่ย เราจะบวกอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปด วิเช่นกัน เท่ากับว่าถ้าเกิดเราโยนมีดแล้วเรา warp หลังเนี่ย เราได้ damage เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้าเอ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมอ่า มันก็จำเป็นมาก ๆ เลยนะครับสองอันนี้นะจำเป็นมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ Armor Piercing เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าสำคัญหรือเปล่าเอาไปก่อนเจาะเกราะเข้าไปครับ เจาะเกราะเข้าไป แล้วก็อันนี้ยิงศัตรูด้านหลัง damage บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเรา warp หลังนะครับ แต่บางทีก็ซวยไปถ้ามัน warp หน้านะครับ โค้ดแรง weapon damage อืม ก็ระยะใกล้เหมือนเดิมนะครับ Increase Weapon Damage ก็บวก Weapon Damage นะครับ Weapon Damage ก็ Weapon Damage นะครับไอสัตว์เยอะจังเว้ย When attacking อันนี้มี from behind เอา Weapon Damage Increase ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ้าวอันนี้ก็คือเอ่อ ไปเหมือนกับตัวเฮี้ยนแต่ว่า When attacking ก็คือคือนะครับ มันก็บวกไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ยิงจากด้านหลังอะนะ ก็ไปอ้อมหลังยิงตูดเลยเนาะนะครับ แล้วก็อันนี้บวก damage elite สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกกับที่เกียร์ผมอีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้บวก magazine ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันนี้ assault weapon damage by สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ไม่ชอบเล่นลูกซองก็เล่นสายอื่นก็ได้นะครับแต่ damage มันก็จะตกไปหน่อย แล้วก็เออ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ assault weapon เนี่ย หลายคนอาจจะเข้าใจว่าคือ assault rifle นะครับ แต่มันไม่ใช่นะ นะครับ ไม่ใช่นะ เข้าใจสมัยนะครับ assault rifle เนี่ย ไอไอ assault damage ไอ assault weapon เนี่ย มันหมายถึงแทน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  assault weapon damage สังเกตไหม ข้างหน้าสุด assault weapon เท่ากับ assault rifle light machine gun submachine gun และ double gun นะครับ สรุปคือ assault damage คือปืนพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อีกครั้งนะครับ assault rifle light machine gun submachine gun double gun โอเค you know โอเค รู้เรื่องไปล่ะ increase damage shotgun เหมือนเดิม แล้วก็ อันนี้ก็สำหรับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเรา close range นะครับ weapon damage เราบวกไปแปดเปอร์เซ็นต์ each enemy หมายถึงต่อตัวหนึ่ง ถ้ามีสิบตัวก็บวกไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ หวังว่าทุกคนจะรู้เรื่องกันนะครับ ก็ close range weapon damage ผมจะสังเกตว่าอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็พยายามทำให้ close range มันเยอะที่สุด เพราะเราจะระยะใกล้มันเนาะ อืม คราวนี้ผมมีเทคนิคพิเศษจะบอกเพื่อนๆอีกเทคนิคนึงนะครับ ก็บางทีมันเหตุฉุกละหุเนาะเพราะว่าปืนปืนเพื่อนๆอาจจะไม่มีไม่ไม่มีปัญหานี้ แต่ผมมามีนะครับ เพราะว่าไอตัว Death Shield เนี่ย มันมีเดี๋ยวก่อนมันจะติดไปไหนเนี่ยอ่า Death Shield เนี่ยมันมีอยู่สิบห้านัดนะครับ คราวนี้เนี่ยในระยะเวลาที่แบบว่าอ่าฉุลหุเขาเรียกว่าฉุลหุนะครับ เรายิงเพลินแล้วกระสุนแม่งหมด ถ้าเกิดหมดก็เท่ากับกระสุนสีฟ้าเราหมดถูกไหมครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันเป็นยังไง อ่าหมดแล้วตัวละครจะ reload ปุ๊บเรา warp หลังก่อนครับ แล้วเรามีรีหนึ่งที อ่า เราจะยิงต่อได้เลย อย่างนี้นะครับ เป็นต้นก็คือ ถ้าอุบัติเหตุอุบิเหตุเกิดขึ้นกระสุนหมด แล้วอีกรอบนะครับทำให้ดูอีกรอบหนึ่งถ้าอุบิเหตุกระสุนหมด ยิงไปแล้วมันหมดขึ้นมา เย็ดเปียดหมด warp หลังนะครับ มีรีหนึ่งรอบยิงต่อได้เลยนะครับ โอเค ก็ยังไงผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเป็นแป๊บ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 ขอจบคลิปก่อนได้ไหมอ่า โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบใจกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ